ในส่วนของช่วงเข้าพรรษาแบบนี้จริงๆแล้วมีอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีรวมถึงยังเป็นการสร้างรายได้ให้ด้วยในกลุ่มอาชีพของเกษตรกรปลูกดอกเบญจมาศที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะขณะนี้ก็ยิ้มได้แล้วค่ะภายหลังจากที่มีปริมาณการสั่งซื้อดอกไม้ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเพิ่มมากขึ้นรวมถึงขายได้ราคาอีกด้วยค่ะ เรามาดูกันที่เกษตรกรปลูกดอกเบญจมาศบ้านติดตาอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างค่ะโดยเล่าค่ะว่าตนได้เก็บดอกเบญจมาศสีเหลืองส่งขายให้กับพ่อค้าดอกไม้ตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบและเทศบาลนครอุบลราชธานีขายได้ราคาดีทีเดียวค่ะถึงกิโลกรัมละ100ถึง120 บาทซึ่งราคาเดิมอยู่ที่80ถึง100 บาทเนื่องจากตลาดมีความต้องการในการใช้ไปเวียนเทียนและก็ไหว้พระในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาซึ่งก่อนหน้านี้สวนดอกไม้ในหมู่บ้านที่เป็นแหล่งเพาะปลูกหลักของจังหวัดได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ภัยแล้งในสภาพอากาศที่ร้อนจัดมานานรวมถึงยังต้องเผชิญกับสภาพฝนตกติดต่อกันอีกหลายวันค่ะทำให้ผลผลิตออกดอกมาน้อยทำให้มีการปรับราคาสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ20 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ